ศรีสุวรรณเล็งฟันดาบสองศักดิ์สยามซุกหุ้นบุรีเจริญก็ต้องบอกนะครับ ไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับนักร้องอย่างที่ผมนะครับเคยบอกเอาไว้แล้วว่าเรื่องของคุณศักดิ์สยามในคดีซุกหุ้นที่นะครับศาลรัฐธรรมนูญมีการตัดสินเนี่ยนะครับคงไม่จบแค่นี้แน่นอน เพราะว่าจากคำวินิจฉัยของศาลถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยมันมีประเด็นอยู่หลาย ๆ ประเด็นเยอะมาก นะครับและแน่นอนว่าเรื่องนี้นักร้องนะครับที่นะครับทำการร้องเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยคงไม่นะครับให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านไปได้แน่นอนแน่นอนครับหนึ่งในนั้นคุณศรีสุวรรณก็ได้ออกมาแล้ว อย่างที่ผมเคยย้ำและเคยพูดเสมอว่าวันนี้นะครับใครที่ไม่ชอบคุณศรีสุวรรณใครที่เกลียดคุณศรีสุวรรณเพราะคุณศรีสุวรรณไปร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ลองเปิดใจและลองทบทวนนะครับว่าสิ่งที่คุณศรีสุวรรณไปร้อง สิ่งที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรียนต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือเปล่าถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชน เราจะไปเกลียดคุณศรีสุวรรณทำไม เราต้องไปเดือดร้อนทำไม ผมถามหน่อยครับว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณเนี่ยไปร้องนักการเมืองไปร้องพรรคการเมือง ไปร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ เราเดือดร้อนไหมมันทำให้เราเดือดร้อนไหมมันทำให้เราเสียหายไหมหรือมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชนก็ปล่อยนะครับปล่อยให้คุณศรีสุวรรณทำไปเลยครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับและถ้ามีคนทำแบบนี้เยอะๆมีการตรวจสอบเยอะๆมีการตรวจสอบนักการเมืองเยอะๆตรวจสอบพรรคการเมืองเยอะๆตรวจสอบข้าราชการเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้การโกงกินทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยลดน้อยลงไป หรือแม้กระทั่งว่าไม่ต้องไปตรวจสอบแต่ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับติดตามนะครับตั้งคำถาม โดยการเฉพาะการตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์ในการกระทำในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งข้อสังเกตเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่ทำการตรวจสอบเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทำให้มันลดน้อยลงถ้าประชาชนช่วยกัน แต่ถามว่าวันนี้ถ้าคนคนหนึ่งเขาออกมาร้องเรียน แล้วมันเป็นเกิดประโยชน์ประเทศชาติแต่เป็นเพราะว่าไปร้องเรียนพรรคการเมืองที่เราชอบนักการเมืองที่เราชอบ แล้วเราไปปกป้องนักการเมืองพรรคการเมืองเพื่ออะไรครับ เราเป็นประชาชนนะครับ วันนี้เราเป็นประชาชนสิ่งที่เราสมควรปกป้องคือประเทศชาติงบประมาณ ไม่ใช่ไปปกป้องพรรคการเมืองและปกป้องนักการเมือง พรรคการเมืองและนักการเมืองถ้าเกิดทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชน ไม่มีใครทำอะไรได้ครับ ไม่มีกฎหมายทำอะไรได้ ไม่มีนักการเมืองคนไหนไม่มีนักร้องคนไหนทำอะไร พวกนักการเมืองที่ทำนะครับสุจริตโปร่งใสตรงไปตรงมาทำเพื่อประเทศชาติประชาชน แต่นักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่โกงกินทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเจอนักร้องเหล่านี้มันก็สมควรแล้วใช่หรือเปล่าลองคิดทบทวนกันดูนะครับ ศรีสุวรรณเล็งฟันดาบสองศักดิ์สยามเนี่ยซุกหุ้นบุรีเจริญ ศรีสุวรรณจ่อฟ้อจ่อยื่นป.ป.ช.เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงศักดิ์สยามหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้ฟาร์มเป็นรัฐมนตรีนั้นสิ้นสุดลงโอ้โหอันเนี้ยนะครับอันนี้น่ากลัวครับ เพราะว่าถ้าผิดนะครับฟ้องเอาผิดนะครับเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยอันเนี้ยหนักนะครับต้องบอกเลยว่าหนักก็คงจะต้องบอกเลยว่างานเข้านะครับคุณศักดิ์สยามต่อเนื่องอย่างแน่นอน และไม่ได้หมดแค่นี้ผมคิดว่าเรื่องจริยธรรมร้ายแรงก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของเอื้อประโยชน์นะครับเพราะบริษัทนี้นะครับบริษัทที่เกิดปัญหาเนี่ยนะครับมีการเขาเรียกว่ามีการรับงานของรัฐ ในช่วงที่คุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีอยู่ เรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วนะครับบริษัทนี้ได้มีการนะครับบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นพรรคที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยสังกัดอยู่นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันครับ 18 มกราคม 2567 นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 54 คนเนี่ยยื่นคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ร้องว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้ถูกร้องยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นอย่างแท้จริงซึ่งจะทำให้ผู้ถูกร้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้นและกิจการของห้างหุ้นส่วนเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีพ.ศ. 2543 มาตราที่ 4 วงเล็บที่ 1 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรคที่ 1 วงเล็บ 5 หรือไม่นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นการปกปิดและแจ้งบัญชีทรัพย์สินในการเข้าดำรงตำแหน่งต่อปปช.อันเป็นเท็จกรณีบริษัท ศิราชัยบุรีรัมย์1991 จำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นที่การแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินของนายศักดิ์สยามอาจไม่ถูกต้องตรงไปตรงมาความเป็นจริงส่อเจตนาปกปิดทรัพย์สินเพราะเป็นเจ้าของ ที่แท้จริงในทรัพย์สินของเอกชนทั้งสองแห่งและมีพฤติกรรมที่น่าเชื่อว่าใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเอื้อประโยชน์ให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเข้าทำสัญญากับกระทรวงคมนาคมหลายโครงการ ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเสียงข้างมาก 7-1 เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา โดยวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 1 วรรค 1 วงเล็บ 5 นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 เมื่อคือวันที่ 3 มีนาคม 256 แล้วเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาและรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรคที่ 4 ประกอบกับมาตรา 5 ดังนั้นการกระทำของนายศักดิ์สยามดังกล่าวจึงกระทำในขณะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 219 บัญญัติเอาไว้จึงเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาไต่สวนและยื่นศาลฎีกาให้ลงโทษตามครรลองของกฎหมายต่อไป องค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงจะนำฟาร์มไปแจ้งให้กับปปช.ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยด่วนในวันศุกร์ที่ 19 มกราคมเวลา 10 นาฬิกาณสำนักงานใหญ่ปปช.นะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็เป็นเรื่องตามมาอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเราดูนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีข้อต่อเนื่องแน่นอนแต่แน่นอนครับว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่านะครับคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะครับคุณศักดิ์สยามเนี่ยพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เพราะผู้ร้องเนี่ยร้องเรื่องของการ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสุดเฉพาะตัวไม่ได้ร้องถึงเรื่องอื่นแต่ในการที่ศาลวินิจฉัยมาเนี่ยมันมีผลผูกพันกับองค์กรต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่าองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องนะครับ ต้องมาดูนะครับแล้วก็เอาคำวินิจฉัยเนี่ยมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.นะครับและก็หลายๆงานแต่อันเนี้ยที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าคุณศักดิ์สยามเองนะครับจะต้องโดนเนี่ยครับคิดว่านะครับต้องโดนอีกหลาย อีกเยอะแยะแน่นอนนะครับและก็เรื่องของการที่ตอนนี้ที่ คุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับที่นำไปเรื่องไปร้องเนี่ยเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงซึ่งแน่นอนครับก็ต้องมาตรวจสอบต่อว่าเอ๊ะขณะที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยในเมื่อบริษัทนะครับบริษัทเนี้ยนะครับที่เกิดปัญหาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นของคุณศักดิ์สยามอยู่ถ้าตามคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยเท่ากับว่าบริษัทนี้เป็นของคุณศักดิ์สยามอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นการซุกเอาไว้ถืออะไรไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำธุรกรรมทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นของคุณศักดิ์สยามอยู่และขณะที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับ บริษัทนี้นะครับบริษัทนี้ ก็รับงานนะครับจากคมนาคมซึ่งคุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยและรับงานอยู่เนี่ยขณะนี้มันมีการเอื้อประโยชน์หรือเปล่ามันมีการทุจริตต่อหน้าที่หรือเปล่าอันนี้ต้องโอ้โหเขาเรียกว่าผมบอกเลยครับว่างานนี้คงไม่จบง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยมันจะลามไปถึงการขั้นยุบพรรคหรือเปล่าแน่นอนครับว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้ยุบพรรคแต่อย่างที่บอกว่า เมื่อมันมีการกระทำความผิด และมีความผิดเกิดขึ้นมีกฎหมายที่รองรับอยู่มันก็ต้องทำถูกต้องหรือเปล่าครับเพราะอะไรครับเพราะนะครับศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการวินิจฉัยประเด็นหนึ่งเอาไว้ว่าประเด็นเรื่องของการที่ บริษัทนี้ มีการบริจาคเงินนะครับให้กับนะครับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเงินที่บริจาคเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาไม่สุจริตหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าหนักนะครับพรรคภูมิใจไทยเองก็ต้องหนาวหนาวร้อนๆและผมคิดว่ากรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็คงจะหนาวหนาวร้อนๆอยู่เหมือนกันว่าจะเจอประเด็นไหนอีกแต่ที่แน่ๆนะครับคุณศักดิ์สยามเองหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คงจะรุมถึงแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับองค์กรต่างๆอิสระต่างๆเนี่ยถ้าไม่ทำแน่นอนครับว่าก็ต้องมีคนไปร้องเรียนนะครับเรื่องของความไม่ถูกต้องหรือไปร้องเรียนในการนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ยังไงก็แล้วแต่ปปช.ก็ต้องดำเนินการกกต.ก็ต้องดำเนินการ นะครับเรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่างยาวๆเลยครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยก็ศักดิ์สยามเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วไงนะครับการตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้นะครับความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงก็ไม่ได้เห็นมีผลอะไรกับคุณศักดิ์สยามเลยก็ในเมื่อคุณศักดิ์สยามเขาไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่3มีนา66เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าลองไปดูคำวินิจฉัยของศาลทั้งหมด แล้วจะเข้าใจว่า มันไม่ได้จบแค่นี้ มันไม่ได้จบแค่นี้คือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมันจบ แต่นะครับ ในคดีนะครับที่นะครับทางพรรคก้าวไกลไปร้องแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมันจบแต่คำวินิจฉัยของศาลน่ะมันมีผลผูกพันกับองค์กรต่างๆมีผลผูกพันกับรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา211วรรคที่4ประกอบกับมาตรา5ดังนั้นการกระทำของนายศักดิ์สยามดังกล่าวเนี่ยซึ่งกระทำในขณะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจึงอาจเข้าข่ายความผิดฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง และมีอย่างอื่นอีกที่เกี่ยวข้องอีกโอ้โหผมบอกเลยครับติดตามกันยาวๆเลยครับเรื่องนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ